รถอะไรเอ่ย ขายดีแบบเทน้ำเทท่าในอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์แต่กลับขายไม่ค่อยดีในเมืองไทย จะเป็นคันไหนและเพราะอะไรที่สุดจะมาเล่าให้ฟังกันครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา เว็บไซต์เว็บคาร์ของอินโดนีเซียได้รายงานว่า เดือนกรกฎาคม รถประเภท Multi-Purpose Vehicle หรือมินิแวนยี่ห้อ Mitsubishi รุ่น Xpander เดอดังเดอ เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอินโดและฟิลิปปินส์ โดยทาง Mitsubishi Motor Philippines Corporation หรือ เอ็ม เอ็ม พี ซี รายงานยอดขาย Xpander ว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปีนี้ โดยมียอดขายมากถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด คัน ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า ด้วยยอดขายดังกล่าว Xpander ยังคงรักษาตำแหน่งรถ mpv ที่ขายดีที่สุดในฟิลิปปินส์ ในขณะเดียวกัน พี ที Mitsubishi Motors Krama Yudha Sales Indonesia รายงานว่ารุ่น Xpander และ Xpander Cross สามารถทำยอดขายในเดือนกรกฎาคมไปได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของยอดขายทั้งหมดของ Mitsubishi ทั้งรุ่น Xpander และ Xpander Cross ขายไปได้ สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า คัน ครองส่วนแบ่งการตลาดในกลุ่มนี้ไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนั้นยังสามารถกลับมาครองตำแหน่งรถยอดนิยมในอินโดนีเซียได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วทำไม Mitsubishi Xpander หรือรถ mpv แนวนี้ถึงไม่ได้รับความนิยมในไทยล่ะ หากเรามาลองมองย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สมัยนั้นรัฐบาลอินโดนีเซียไม่ได้เก็บภาษีรถยนต์ และการเป็นเจ้าของรถ mpv หรือรถมินิแวน ประเภทรถ สี่คูณสี่ หรือรถแบบจี๊ปนั้น ได้สร้างความลำบากใจหรือความอับอายให้กับเจ้าของอยู่พอสมควร เพราะคนส่วนใหญ่ที่ซื้อรถกลุ่มนี้จะมีเพียงแค่คนขับรถบัสและคนขับรถแท็กซี่ คนที่มีฐานะทางสังคมจะใช้รถยนต์ประเภทอื่นๆกัน แต่ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตั้งแต่ประธานาธิบดีซูฮาโตเรียกเก็บภาษีของแพงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมถึงรถยนต์ทุกประเภท แต่ยกเว้นไว้ ซึ่งรถ สี่คูณสี่ รถกระบะ หรือรถกระบะดัดแปลง พี พี วี เท่านั้น แถมยังห้ามจำหน่ายรถยนต์นำเข้า บังคับให้ผู้ผลิตทุกรายต้องสร้างฐานการผลิตในอินโดนีเซีย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในตอนนั้น ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ รัฐบาลของซูฮาโตก็กลับมาขึ้นภาษีรถ สี่คูณสี่ อีก เหตุเพราะว่ารัฐพบว่ารถ สี่คูณสี่ จำนวนมากจดทะเบียนเป็นรถส่วนบุคคล ไม่ได้นำไปใช้เป็นรถขนส่งสาธารณะหรือผู้ประกอบการ เท่านั้นยังไม่พอ ยังขึ้นภาษีรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลอีกด้วย จึงทำให้รถแนว mpv เครื่องเบนซินประกอบในประเทศอินโด จึงได้เปรียบจากโครงสร้างภาษี และมีราคาขายที่ถูกกว่ารถประเภทอื่นๆ ในฟิลิปปินส์เองก็มีลักษณะคล้ายๆกัน เนื่องจากมีค่านิยมที่สมาชิกครอบครัวที่ใหญ่ รถ mpv ยังสามารถจุคนได้มากกว่า ไปไหนมาไหนได้สะดวกกว่า และมีราคาที่ย่อมเยากว่ารถแบบอื่นๆ ที่โดยสารได้ในจำนวนคนพอๆกัน แต่ในไทยเอง Mitsubishi Xpander หรือรถประเภท mpv ไม่ได้ขายดีเท่าในอินโดและฟิลิปปินส์ เราลองมาดูกันดีกว่าว่าทำไมเจ้า Xpander ถึงขายดิบขายดีในอินโดและฟิลิปปินส์ รุ่น Xpander รุ่นปกติจะมีมิติตัวถังภายนอก ยาว สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ระยะฐานล้อที่ยาวถึง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะห่างจากพื้นถนนจนถึงพื้นใต้ท้องรถถึง สองร้อยห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับรุ่น Xpander Cross จะพบว่ารุ่น Cross นั้นจะยาวขึ้น ยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้างขึ้น ห้าสิบ มิลลิเมตร สูงขึ้น ห้าสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อจากพื้นถนนจนถึงพื้นใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งมิติตัวถังภายนอกที่ใหญ่โตและสูงขึ้น มาจากชุดแต่งรอบคัน รวมถึงโช้คอัพและสปริงที่ถูกอัปเกรดให้สูงขึ้น สมบุกสมบันและลุยได้มากขึ้น ในส่วนของขุมพลังทั้งสองรุ่นจะใช้เป็นเครื่องยนต์เดียวกัน เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ ไมเวก Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว รหัส สี่ เอ เก้า หนึ่ง ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที เกียร์ออโต้ สี่ จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ส่วนราคา Xpander ในไทยจะเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และ Xpander Cross เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หากมาดูยอดขายในไทยปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา Mitsubishi Xpander ครองแชมป์อันดับหนึ่ง โดยยอดขาย เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คัน หรือคิดเป็น ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถในกลุ่ม Mini mpv ทั้งหมดในไทย เรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งในกลุ่มนี้ Mitsubishi เอาส่วนแบ่งไปเลย ถึงแม้ยอดขายในกลุ่ม Mini mpv Mitsubishi จะสามารถครองแชมป์ไปได้ แต่หากมาเทียบกับยอดขายในรถกลุ่มอื่นๆแล้ว ก็ยังไม่สามารถสู้ยี่ห้ออื่นได้ เพราะคนไทยมีตัวเลือกมากกว่า ในราคาที่ถูกกว่าหรือใกล้เคียงกัน รถยนต์หลากหลายยี่ห้อและหลากหลายประเภท มีฐานการผลิตอยู่ในไทย จึงทำให้มีราคาที่จับต้องได้มากขึ้น คนไทยมีตัวเลือกที่มากกว่า เพิ่มเงินจากรถสไตล์ Mini mpv เพียงเล็กน้อย อาจได้รถที่มีภาพลักษณ์ที่ดีกว่า แถมยังมีความอเนกประสงค์ขึ้นกว่าเดิม ยกตัวอย่างเจ้า เอ็ม จี เอช เอส ที่เปิดตัวมาแรงแซงทุกคัน ขึ้นครองอันดับหนึ่งในตลาดกลุ่ม Compact Crossover ในปี สองพันยี่สิบ มาได้ ด้วยขนาดตัวรถที่เทียบเท่า Honda ซี อาร์ วี แต่ออปชั่นเยอะกว่าในราคาที่ถูกกว่า ก็เอาใจคนไทยกันไปเลย ครองส่วนแบ่งการตลาด ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยยอดขาย หกพันแปด คัน นำหน้าแชมป์เก่าอย่าง ซี อาร์ วี ที่ขายไปได้ ห้าพั สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน แม้ราคารถในกลุ่มนี้จะมีราคาที่แพงขึ้นกว่ารถ mini mpv อยู่พอสมควร แต่ยอดขายรวมของรถในกลุ่มนี้กลับสูงกว่า อาจเป็นเพราะคนไทยนิยมรถ เอส ยู วี และ Crossover มากกว่ารถ mini mpv นั่นเอง ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าในปีนี้ยอดขายรถในกลุ่ม mpv ในไทยจะเป็นอย่างไร Mitsubishi Xpander จะยังครองแชมป์ในกลุ่มนี้ได้หรือไม่ แต่เปิดประเดิมเดือนมกราคมที่ผ่านมา Suzuki xl เจ็ด คู่แข่งของ Xpander ก็โชว์ผลงานขึ้นนำอันดับหนึ่งด้วยยอดขาย สามร้อยหกสิบเจ็ด คัน นำ Xpander Cross ที่มียอดขาย สองร้อยห้าสิบห้า คันไปแล้ว ต้องรอติดตามกันว่าใครจะครองแชมป์อันดับหนึ่งในกลุ่มนี้ได้แบบยาวๆ มีความเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับ ฝากกดปุ่มติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ